กราบสวัสดีครับ กระผมนายศุภชีพ นามจาย ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วิทยาลัยสหวิทยาการ สาขาปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ ชั้นปีที่ 1 ครับ ปัจจุบันเป็นสมาชิกพรรคทำไม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เหตุผลที่อยากเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะเสนอแนวคิดและแลกเปลี่ยนแนวคิดกับผู้อื่น เพื่อที่จะนำมาพัฒนาประเทศให้ดีขึ้นครับ หรือว่าให้ประเทศเราก้าวหน้าไปกว่าเดิมครับ ปัญหาที่ผมต้องการจะเสนอแก้ไขของประเทศไทยนะครับ ก็คือด้านวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศไทยที่มีผลกระทบต่อสังคมไทยนะครับ ในปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 19 ทำให้เศรษฐกิจของไทยเนี่ยเกิดความไม่สมดุลทางเศรษฐกิจนะครับ ก็คือทำให้เกิดเงินฝืดเคือง การท่องเที่ยวการโรงแรมที่ลดลงอย่างมากทำให้เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจอย่างมากมายตามมาครับ ก็ผมจึงอยากเสนอแนวคิดแก้ไขปัญหาที่ทำให้เศรษฐกิจนั้นหมุนเวียนดีขึ้นไม่มากก็น้อยครับ แนวคิดที่กระผมต้องการเสนอมีดังนี้นะครับ ข้อแรกก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการให้ภาครัฐอัดฉีดเงินหมุนเวียน โดยการให้รัฐบาลให้เงินสดประชาชนผ่านบัญชีธนาคารนะครับ โดยให้ประชาชนเนี่ยส่งเอกสารหมายเลขบัญชีธนาคารกับบัตรประชาชน ให้กับธนาคาร และเซ็นใบรับรองตนในบัญชีนั้นด้วยครับว่าเป็นคนใช้ แล้วประชาชนเนี่ยสามารถถอนเงินออกมาเป็นเงินสดได้ โดยไม่มีข้อบังคับใด ๆ ทั้งสิ้นครับ เพื่อที่จะไม่ยากต่อการใช้จ่าย เพราะสินค้าและบริการบางอย่างจำเป็นต้องใช้เงินสดเท่านั้นครับ หรือไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ หรือผู้อาวุโสที่เขาอาจจะไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยีครับ เขาก็ต้องการเงินสด มาตรการนี้อาจจะช่วยเหลือกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไม่มากก็น้อยครับ มาตรการต่อไปนะครับก็คือ มาตรการการลดหย่อนภาษี การลงทุนของภาคเอกชน เพื่อที่จะได้รับการลงทุนจากภาครัฐจากต่างประเทศไม่ว่าจะในประเทศครับ เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้หมุนเวียนไปได้ครับ แล้วก็ข้อต่อไปครับ การส่งเสริมส่งออกของสินค้าภาคเกษตรกรของไทย และสินค้าพื้นเมืองของไทยครับ เพื่อที่จะให้สินค้าของไทยเนี่ยส่งออกและมีรายได้เข้าประเทศครับ กระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มคุณค่าชีวิต เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจไทย